รถตับโอ้ยโอ้ยรถตับรถตับ
นี่พวกแกตื่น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 อยู่นี่เลย
รถเรืออยู่ไหนสีมาต่ำพวกสูบังอาจจะไหนมานอนอยู่หน้าบ้านของหนูเทียมแขจังสิเอา
พวกแกรู้บ่ว่าหน้าบ้านไผเนี่ยฮะ แล้วบ้างแต่งตัวดูยิ่งก็พวกคุยขยะซะอีก พาน้องพาน้องของพวกแกหนีไปเลย
คันกูหูกูเสียมานอนตี ที่แรกกูวางสาราวาการกรุงเทพมหานครเนาะ
มันเถียงจัดการเลย
เดี๋ยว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  สารวัตรพอสารวัตรแม่มึงตี มึงเบิ่งดูนี่คฤหาสน์ของท่านเจ้าคุณนี่คือคุณเทียมแข สูสามคนสี่คนพี่น้องจะไหนจะประกาศมานอนอยู่พี่เอา
แน่เลย
แล้วมึงแม่นไผบัดนี้ก็มาบอกกูมาจังสิ
หนูแขมันบ่หูจักหนูลุยเป็นผู้ใด
คุณลุยนี่เป็นพี่เลี้ยงกูและกูนี่เป็นคุณหนูของบ้านนี่แล้วใช้สมองของแกซะด้วย
เมียมึงล่ะ
ตายเลย
ไม่หยังอีก
ดูสิมันนอนทับกระถางดอกไม้หนูแขเสียหายหมดเลย
อีหานี่ห้ามเสียงลงไปนั่งกระถางดอกบานขี่เพิ่นบัด
ดอกทองของแขเสียหายค่ะ
ว้ายมันไม่ยากหรอกจะไปขุดต้นพ่อมาปลูกไข่แท้ก็ได้หรอก
นี่มาเลยนี่เลย บ่ได้นะเรื่องนี้ต้องบอกคุณพ่อให้รู้เรื่อง
เอาเอาข้ามมาสักวัน
คือเสียงดังเถอะลูก เป็นอย่างลูก
พวกเนี่ยฉันว่ามันมาแต่ทางไหนค่ะเดี๋ยวบางแต่งตัวดูหม้อซ้อยยังก็ขอท่าน มันมานอนหน้าบ้านของเขามันทับกระถางดอกไม้หนูแขเสียหายค่ะ
เดี๋ยวพ่อจัดการเองลูก
ด่ามาแล้วค่ะพ่อ
แสดงว่ามันถูกมันยากเติบและท่านเจ้าคุณบ่เสียผ่านนะแค่มันกับว่าไม่ใส่มันหนาวกอกกอกกอกอยู่นี่เอา
มันถูกมันยากมันเซ็กซี่เลย
โอ๊ยจะมาเซ็กซี่เซ็กอยู่หักว่าเป็นแต่ซี่
นี่ พวกเจ้าเป็นใครมาจากไส ฮะ พวกเจ้าถือศีลเป็นมาหลับมานอนอยู่หน้าบ้านของพ่อ
เอาหน้าเขาพูดมันเลยนะ
บอกพ่อมาเบิ่งกันนะ ไปยังไหนมาจากไหนพวกเจ้าเนี่ย
ลาบอกเพิ่น
ก้มกราบลงกราบปลายทาง
บอกมา
ด้วยเสียงอันเบาๆขอเอาด้วยความเสื่อ หาที่กินที่อยู่พระเนจรจากบ้าน จูบจากนั้นบ่มี
ผู้หลักผู้ใหญ่ตกตาม
อาศัยสว่างนี้ยามค่ำตะวันตก ถือว่าเป็นการนอน